ครับ สวัสดีครับ YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้เข้าสู่ในรายการกับช่องนะทีวีนะครับวันนี้ก็มาเล่นในตัว Xeniel นะครับ วันนี้ก็มารีวิวนั้นกันเนาะฮีโร่ Xeniel ถ้าจะพูดถึงเรื่อง Xeniel นะ จะเล่น ต้องเก็บ stack อันแรกเลย
We are always watching.
โอ้เซลฟิตมา อ้าว เซล first blood เฉย ยอน เฮ้ย ยอนจริงจริงด้วย
An enemy has been defeated.
สวยครับ วิลล่าสวย
Wickedness.
ต้องแบบว่าคือ Xeniel ต้อง คือจะแบบ ulti หนึ่งปุ๊บ พอ เนี่ย พอมันจะโล่นะ แล้วก็ระเบิดปุ้ง อย่างเงี้ย
Here comes the Inquisition.
ต้อง Xeniel อ่ะ ต้องแบบว่าเก็บ stack ให้ทันนะ ถ้าแบบว่า พอมัน
I will crush the heresy.
An enemy has been defeated.
สวย เดี๋ยว ulti สี่ปุ๊บ ต้องจะไป warp ตัวไหนก็ได้ ฝั่งเราเนี่ย จะ warp ตัวอื่นก็ได้ แต่ว่าคือต้อง warp ตัวที่ ตัวเราเท่านั้นน่ะ จะ warp จะ warp ไปฝั่งไหนก็ได้ เลนไหนก็ได้เนาะ
An enemy has been defeated.
ถ้าพูดถึงอ่ะ เนี่ยถ้ามันแบบว่า คือเราไม่เก็บ stack มันก็จะ ดับลงตัวเลย ปึ๊บ เราต้องแบบให้ทันอ่ะ เดี๋ยวกลับบ้านแป๊บนึง
Always watching.
มาแล้วมาช่วยแล้ว เนี่ยเราต้องตีมันนะตีมันให้แบบว่า คือ step เรามันต้อง
Here comes the Inquisition.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
เจอได้ละ ได้ละ เดี๋ยวไปช่วยลิงแป๊บ เนี่ยเราต้องตีปึ๊บอย่างนี้เลย ต้องออกรองเท้านี่ก่อนรองเท้าวิ่งเร็ว ต้องแบบว่าคูลดาวน์หน่อย อุ้ยโดนล็อกโดนล็อกโดนล็อก ไม่ทันแล้วไม่ เอา
Praise the glory of the light.
โอ้
Not so fast.
โจกโจกโจกต้องระวังด้วย
Here I go. Behind me.
Ally has been defeated. An enemy
เรียบร้อยโอ้ยโอ้ย
defeated. Your team has destroyed a tower.
เรียบร้อย สวย ก็ตอนนี้ค่า3ละ เดี๋ยวต้องไปกลับบ้านก่อนไป เติมมานาก่อน
Onslaught.
นี่ขนาดผมยังไม่ตายเลยนะเนี่ย สามตายศูนย์แล้วนะเนี่ย เดี๋ยวไปช่วยลิง
Ally has been defeated.
โอ้ยอยู่นี่นี่เอง
An ally has been defeated. Ultimate.
อ้าว ปล่อยไปปล่อยไปเนาะมันได้อะ
Joker. HP is low.
We are always watching.
Your tower has been destroyed.
I need backup.
เทนมันต้องอยู่ตรงนี้ผมแม่นเลย
Onslaught.
ผมช่วยละ เดี๋ยว
An ally has been defeated.
โอ้ยไม่ทันบ่อยไป
Wickedness prevails.
An enemy has been defeated.
ขนาดนี้ผมตามมันยังไม่ทันเลยนะเนี่ยผมเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
เติม
An ally has been defeated.
นี่ก่อน
Your team has destroyed a tower.
Here comes the Inquisition.
ก็ไม่ได้เจอนานเนาะ ก็ไม่ได้เล่น RV เนาะ จริงๆผมติดภารกิจเนาะ
We are always watching.
An enemy has been defeated.
ผมรู้ว่าโจ๊กเกอร์อยู่ตรงนี้
Double kill.
ช่วย5ไปละช่วย5ละ เอาป้อมอ่ะเดี๋ยวเผื่อป้อมไว้
I will crush the heresy.
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ สวย
Bloodbath. An ally has been defeated. An ally has been defeated. Kratos has been defeated.
Your tower has been destroyed.
โหตาย ไม่เป็นไรหรอกป้อมอะป้อมมันแตกก็แตกไป เออ
Praise the glory of the light.
เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวออกก่อน เขียวก่อน แป๊บ เพราะว่ามันจะได้อึดๆไปเลย อุ๊ยโดน เพิ่มเพื่อนไว้ก่อน
An enemy has been defeated.
ช่วยแปะไปละ สวย ตันได้สวยขึ้นเลย โอ้ยไม่ทัน ยุยโจ๊ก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 
Your tower has been destroyed.
ต้องจัดการไอ้โจ๊กก่อน ลิงลิงลิง
An ally has been defeated.
เอาเลยเอาเลย สวย เพิ่มเลือดให้นายก่อน
Shut down.
Wickedness prevails.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ใช้ได้
Your team has destroyed a tower.
สวย ลิงอย่างแรง
Kill.
บอกได้เลย
Legendary.
อุ้ยอุ้ยเกือบตาย เดี๋ยวไป ฆ่าคลิปแป๊บหนึ่งจะได้
Legendary.
แบบว่าเวลเร็วๆ จะได้เกิดทันเนาะเออ
Kratos has been defeated.
Praise the glory of the light.
อุ้ยเดี๋ยวนี่ก่อน เกาะสะท้อน
Legendary.
โอ้โหผมไม่น่ามาวาร์ปตรง ไอ้ตรงนี้นี่เลย ผมอยู่ตรงริมหญ้าอยู่ตรงเนี้ย
We are always watching.
เกิดละผมก็จะเกิดละ
An enemy has been defeated.
ช่วยเพื่อนปั๊บ
Your team has destroyed a tower.
สวยผมนี่ได้ละ ได้อีโจละ เซอร์ฟิต ได้ละ
Your team has destroyed a tower. Your team
จบไปอย่างสวยงามโอ้โห ก็อย่างฝากไว้เนาะ ก็วันนี้ เดี๋ยว ขอฝากอย่างหนึ่งนะ ก็ ในคลิปนี้ ก็ ดูไว้ ก่อนเนาะ ก็ฝากไว้เลย กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ผม ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ ในคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า